วันนี้เราจะมากินไอติมกันเห็นคนอื่นเขากินกันเยอะมากเจ้านี้เลยค่ะ Wall s t i n n g Dory หรือไอติมรูปปลาสุคิ้วนั่นเองนะคะคเพื่อนๆรู้ไหมว่าวิธีกินไอติมเนี่ยสามารถบอกได้คร่าวๆว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหนชอบเลียมักมีนิสัยสนุกสนานร่าเริงอ้าอ,อฉันไม่ชอบความที่เงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงอาค่อ,อ,อ,คอยคอยเล่มเป็นคนขี้ระแวง พิซซ่ามาส่งครับกัดเลยเป็นคนดื้อรั้นค่ะพี่โอเคค่ะแกเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ยไม่เป็นไรลรอทำใจเถอะไม่จริงอ่ะก็จะให้ทำยังไงมันก็ต้องมีสักทางสิแกเลิกฝันได้แล้วมันไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอแกช่วยคุยกับเขาอีกทีได้ไหม ประโยชน์นะปุยให้ฉันหน่อยนะฉันอยากกินกระเพราหอยหลอดแกโทรสั่งให้อีกหน่อยนะกรลานเขาบอกว่าไม่ได้สั่งหอยหลอดมาไว้ทำกระเพราไงเมนูอื่นได้ไหมล่ะ <c oughs> กัดที่ก้นก่อนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ค่อยทำอะไรตามคนอื่นสวัสดีคะ่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงวิริบิวตี้ Beauty. ที่ไม่ต้องตามครเพื่อนๆรู้สึกเบื่อไหมคะกับการทาลิปสติกแบบเดิมๆสาวเปรี้ยก็ต้องสีประมาณนี้สาวหวานก็ต้องสีประมาณนี้แต่บางทีเราอยากเปรี้ยวบ้างหวานบ้างป้ายขอแนะนําวิธีนี้เลยค่ะนี้ค่ะได้ทั้งเปรี้ยวและหวานพร้อมๆกันโดดเด่นที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แน่นอนค่ะกลับมาเจอกันใหม่กับวิริบิวตี้นะคะค่อยๆกินจนไอติมละลาย ช่างฝันชอบความโรแมนติกฉันไม่ได้คิดจะทำให้เลอะคือฉันแค่ตั้งใจว่าจะช่วยชอบขอคนอื่นกินอยากกินไอติมดอลลี่อ่ะ <c oughs> ขอกินด้วยได้ปะ นะสิบห้าบาทเองเหอะอยากกินก็ไปซื้อโหไม่เห็นต้องซื้อเลยอุปนิสัยงกก็อยากกินแค่คำเดียวเองนะคำเดียวเองอะ,องอะ,อะไมเป็นคนแบบนี้ชอบจัดแปลงวิธีกินเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ถึงแม้บางทีอาจดูไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่มีไอเดียดีๆเสมอ ลักษณะนี้ส่ยจากการกินไอติมแบบต่างๆเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรงกับตัวเองมาคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ12-18มกราคมนี้วอล์สไว i n ด d o r อรีลดราคาจาก15บาทเหลือ10บาทเท่านั้นสามารถหาซื้อได้ที่7 1เว่นทุกสาขาเลยค่ะ